รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลาย EGCOGroup เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต ห้าสิบห้า ปีกฟผ.ภารกิจแห่งความยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการพลังงานวันนี้กับดิฉันณัฐธิดาขำเจริญค่ะ สาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงาน เรานำมาเสนอให้ได้ชมกันเป็นประจำนะคะ และสัปดาห์นี้มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะพามาชมโครงการพลังบ้านปูฟื้นฟูทะเลไทยไปติดตามชมกันค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณจิรเมธอัจฉะผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริหารและพัฒนาองค์กรบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนถามอย่างแรกเลยค่ะอะไรคะที่ทำให้บ้านปูสนใจทำโครงการพลังบ้านปูฟื้นฟูทะเลไทยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ คือโครงการนี้มาจากปณิธานในการดำเนินธุรกิจของบริษัทที่ว่าอุตสาหกรรมที่ดีจะต้องพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเนี่ยยึดมั่นในหลัก อี เอส จี ในการดำเนินการธุรกิจนะครับ รวมถึงให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของคนนะครับ และเราเห็นว่าปัญหาเรื่องขยะเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมี
เยอะมากค่ะ
ขยะ ครับ เจ็ดหมื่น ตันต่อวันนะครับ แล้วก็เรายังเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับการจัดอันดับว่าเป็นประเทศที่ปล่อยขยะพลาสติกลงสู่ทะเลเนี่ยมากที่สุดหนึ่งในสิบของโลกนะครับ
อืม ค่ะ
เราเป็นหนึ่งในหกของบริษัทที่เข้าร่วมโครงการการจัดการขยะทะเลบริเวณปากแม่น้ำโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายนะครับ
ค่ะ
บ้านปูเองได้รับมอบหมายให้บริหารจัดการขยะที่แม่น้ำบางปะกง นั้นเป็นจุดกำเนิดของโครงการ
พลังบ้านปูฟื้นฟูทะเลไทย
พลังบ้านปูฟื้นฟูทะเลไทยครับ
ค่ะสำหรับเป้าหมายของโครงการนี้ค่ะคืออะไรบ้างคะ
ก็เรามีเป้าหมายหลักอยู่สองเป้าหมายนะครับ
ค่ะ
แน่นอนเป้าหมายแรกเนี่ยก็คือสนับสนุนแผนแม่บทในการจัดการขยะทางทะเลของประเทศไทยเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จอย่างจริงนะจริงจังนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่สองเนี่ยเรามุ่งหวังที่จะสร้างพื้นที่ในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยให้เป็นพื้นที่ต้นแบบในการลดปริมาณขยะทะเล
ค่ะ จัดการขยะ
โดยการมีส่วนร่วมของทุกๆฝ่ายนะครับ ซึ่งเรามุ่งเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับ มุ่งเน้นเรื่องของการจัดการขยะ
ค่ะ
ต้นทางนะครับ มุ่งเน้นเรื่องของการสร้างนวัตกรรมที่จะเอามาช่วยจัดเก็บขยะแล้วก็กู้ขยะนะครับ แล้วก็รวมถึงส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยมีศักยภาพในการบริหารจัดการขยะครับ
อ่าค่ะ และกิจกรรมที่เราดำเนินไปแล้วมีอะไรบ้างคะ
เอ่อจริงๆโครงการนี้เราไปเซ็น เอ็ม โอ ยู เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินโครงการเนี่ยจริงๆก็ยังไม่ถึงสองปีนะครับ เราก็ดำเนินการตามแผนกลยุทธ์และก็แนวทางที่เราได้นำเสนอคณะกรรมการเนี่ยกลยุทธ์แรกนะครับในด้านการมีส่วนร่วมเนี่ยครับเราก็จะส่งเสริมให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผน
ค่ะ
กำหนดแผนในการดำเนินการและก็ติดตามอย่างเป็นรูปธรรม ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงแรกที่เราเข้ามาเนี่ยก็ร่วมกับหน่วยงาน ศูนย์วิจัยทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่ง นะครับเข้ามาสำรวจพื้นที่แล้วก็ดูพื้นที่กำหนดในการดักจับขยะนะครับหรือเราทำงานร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในการขอกำหนดพื้นที่ในการติดตั้งดักจับขยะรวมถึงทางอบต.หรือทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
หรือเราหารือร่วมกับทางกรมชลประทานแล้วก็กรมเจ้าท่าเนี่ยเพื่อหารือในการติดตั้งอุปกรณ์ดักจับขยะ นั่นเป็นตัวอย่างแรกนะครับในกลยุทธ์แรกกลยุทธ์ที่สองเนี่ยสิ่งที่เราทำไปก็คือการจัดการขยะต้นทางเราก็ร่วมกับทางอบต.ท่าสะอ้านนะครับแล้วก็นิคมอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ เช่นเดิมค่ะ
ที เอฟ ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ชุมชน ในการจัดตั้งธนาคารขยะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ได้จัดตั้งธนาคารขยะที่อบต.ท่าสะอ้านแล้วนะครับอันที่สามเนี่ยก็คือการเก็บกู้ขยะ
ค่ะ
แล้วก็จัดการขยะอย่างที่เห็นนะครับ ปีนี้เนี่ยเราได้ติดตั้งทุ่นดักจับขยะเนี่ยไปแล้วสามจุดที่เทศบาลท่าข้ามนะครับแล้วก็มีแผนที่จะติดตั้งอีกเจ็ดจุดในปีหน้านะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถกู้เก็บขยะเนี่ยได้ถึงมากกว่าสี่ตันนะครับ
อา อืม ค่ะ
แล้วก็เรามีแผนที่จะ เอานวัตกรรมในการดักจับขยะเนี่ยเข้ามาติดตั้งเพื่อดักจับขยะในปีหน้า ในกลยุทธ์ถัดมาที่เราทำไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความตระหนักนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมที่เราได้ทำไปแล้วก็คือจัดทริปให้อบต.นะครับ หรือผู้นำชุมชนเนี่ยไปดูงานที่เทศบาลนครระยองนะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อนำความรู้ที่ใช้เนี่ยเอามาปรับให้ใช้งาน แล้วก็สามารถสร้างให้คนในชุมชนเนี่ยเห็นความสำคัญของการรีไซเคิลขยะหรือการจัดการขยะนะครับ
การจัดการขยะค่ะ
เราเองได้ร่วมกับอบต.ท่าสะอ้าน ศูนย์วิจัยทช.นะครับ แล้วก็ทสจ.จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็จัดอบรมในเรื่องหัวข้อการจัดการขยะครัวเรือน และก็การจัดการขยะทะเลเนี่ยให้กับผู้นำชุมชน และก็ชุมชนท้องถิ่น รวมถึงเราได้จัดอบรมและกิจกรรมนะครับ เรื่องของการเดินทางขยะทะเลเนี่ยให้กับ นักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลของฉะเชิงเทรานะครับ
อาค่ะ
รวมถึงอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราสร้างความตระหนักก็คือจัดกิจกรรมจิตอาสาที่ให้พนักงานบ้านปูเนี่ยร่วมกับทางชุมชนมาจัดเก็บขยะบริเวณริมคลองนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราได้จัดไปแล้วสองครั้งที่ตำบลท่าข้าม แล้วก็ที่บริเวณริมน้ำบางปะกงที่อำเภอเมืองเทศบาลเมืองครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรายังมีการดำเนินการ จัดเก็บข้อมูลด้านขยะนะครับขยะที่ถูกจัดเก็บขึ้นมาเนี่ยก็จะร่วมมือกับทางท้องถิ่นให้แยกประเภทแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ เพื่อจะได้รู้ประเภทของขยะ
ค่ะ
เพื่อจะได้วางแผนในการบริหารและจัดการขยะต่อไป
ค่ะ
รวมถึงเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยที่เราทำแล้วก็คือการสร้างเครือข่ายในพื้นที่ชุมชนนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนกับเครือข่ายอื่นที่บริหารแม่น้ำอื่นนะครับครับ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องขยะเชื่อว่ามีหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แต่ทำไมถึงต้องเป็นที่นี่ที่บางปะกงคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือถ้าดูจากแม่น้ำห้าสายหลักที่ลงสู่อ่าวไทย
ค่ะ
ในตอนบนนะครับ ในห้าสายเนี่ยมีปริมาณขยะที่ไหลลงสู่ทะเลเนี่ยปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ตัน
อืมค่ะ
นะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่บางปะกงเองเนี่ยครับ ก็มีปริมาณขยะที่หลุดลอดลงสู่ทะเลเนี่ยถึง สี่ร้อยสิบสี่ ตัน ซึ่งเราเล็งเห็นว่าที่บางปะกงเนี่ยจะต้องรีบจัดการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะครับ รวมถึงจากการสำรวจแล้วก็เข้ามาพูดคุยในพื้นที่เนี่ยเราเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยมีการร่วมมือ เป็นอย่างดีในเรื่องการบริหารจัดการขยะและให้ให้ความสำคัญเรื่องขยะเนี่ยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเป็นเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
ท่านเทศบาลท่าสะอ้านนะครับ
ท่าข้าม
เทศบาลท่าข้ามนะครับ ผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนตะวันออกนะครับ อันนี้แล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้บริหารของเทศบาลทุกๆท่านนะครับ ที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำแล้วก็ทำให้โครงการนี้เข้ามาถึงวันนี้ได้ครับ
อืม
ก็ขอบคุณ
ค่ะ
มากๆเลยครับ
ถือว่าเป็นการช่วยความร่วมมือของแต่ละภาคส่วนทำให้โครงการมาถึงวันนี้ได้นะคะ แต่ในอนาคตค่ะ เราจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีใดที่มาใช้กับโครงการนี้บ้างไหมคะ
อ๋ออย่างอย่างที่ได้เรียนไปตอนตอนต้นนะครับว่าของทีมบ้านปูเนี่ยเรามี วิศวกรในหน่วยงานนะครับวิจัยและพัฒนาซึ่งตอนนี้ได้ออกแบบกล่องดักจับขยะเรียกว่า Trash Sweeper นะครับซึ่งเป็นลักษณะกล่องสี่เหลี่ยมนะครับตัวตัว
ค่ะ
ตัวกล่องกับตัวฐานเนี่ยจะเป็นสแตนเลส
ค่ะ
แล้วก็จะติดทุ่นเนี่ยสี่ตัวนะครับขนาดสองร้อยลิตร
ค่ะ
แล้วตัวตรงกลางเนี่ยก็จะดีไซน์เป็นกล่องสำหรับดักจับขยะ ตัวนี้สามารถไปผูกกับเสาคอนกรีตนะครับกลางลำคลองได้ซึ่ง ตัวนี้เองทุ่นเองเนี่ยมันก็จะขึ้นลงตามตามน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมครับซึ่งก็สามารถดักจับขยะได้ไอ้ทุ่นลักษณะเนี้ยมันเหมาะกับ คลองที่ไม่สามารถที่จะติดตั้งทุ่นดักจับขยะได้แบบนี้นะครับอันนั้นก็คิดว่าน่าจะภายในครึ่งปีแรกเนี่ยก็สามารถ
อืม ค่ะ
ติดตั้งในพื้นที่ได้ครับ
ค่ะและนี่แหละค่ะก็คือเรื่องของการจัดการบริหารขยะในหลายๆขั้นตอนนะคะซึ่งทางบ้านปูก็ได้มาร่วมกับทางชุมชนเพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมและก็สังคมของเราน่าอยู่และดีขึ้นไปค่ะวันนี้ขอบคุณคุณจิรเมธค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลาย EGCOGroup เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต ห้าสิบห้า ปีกฟผ.ภารกิจแห่งความยั่งยืน
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ฟังความคิดเห็นจากคุณจิรเมธนะคะทางบ้านปูไปแล้วเราลองมาฟังความคิดเห็นของคนในชุมชนบ้างดีกว่าค่ะจากนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะคุณสมจิตพันสุวรรณสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านนายกคะอยากทราบว่าขยะครัวเรือนค่ะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนในเขตพื้นที่ของเราอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมของตำบลท่าข้ามนะคะ แล้วก็มันทำให้แม่น้ำลำคลองของเราเนี่ยเน่าเสียนะคะส่งกลิ่นเหม็นนะคะแล้วก็ขยะพลาสติกค่อนข้างเยอะนะคะ
อืมค่ะ อืม
เราก็มาทำการดักในตามคลองชลประทานต่างๆเพื่อไม่ให้สู่ลงออกแม่น้ำบางปะกงนะคะร่วมกับบริษัทบ้านปู
ค่ะ
ค่ะ
แล้วความร่วมมือของหน่วยงานของเรากับทางบริษัทบ้านปู อยากให้ท่านนายกแชร์มุมมองหน่อยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
เราก็ได้บริษัทบ้านปูมาเอานวัตกรรมใหม่ๆมาก็คือเป็นทุ่นดักขยะมาให้กับเทศบาลตำบลท่าข้ามเพื่อไม่ให้ขยะไหลลงสู่แม่น้ำบางปะกงเป็นพวกขยะขวดถุงพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยค่ะตามคลองต่างๆเนี่ยค่ะเราก็ได้ อนุเคราะห์จากบริษัทบ้านปูนะคะ
ที่คอยเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ
แล้วก็ โอ้ระยะเวลาหนึ่งเลย แล้วการเปลี่ยนแปลงหลังจากสองปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นสิ่งแวดล้อมของเราชุมชนของเรา
ดีขึ้นค่ะนะคะชุมชนก็แฮปปี้คือขยะในตามคลองต่างๆเราได้มีที่ทุ่นดักขยะของบริษัทบ้านปูมาแล้วร่วมกับเทศบาลตำบลท่าข้ามนะคะเราก็คอยเก็บ ทุกคลองที่ขยะ เพราะข้างในของเราเนี่ยมีโรงงานต่างๆนะคะมีห้องแถวนะคะขยะถุงพลาสติกเนี่ยก็จะเยอะขยะขวดพลาสติกขยะทุกอย่างอะค่ะที่จะออกสู่แม่น้ำบางปะกง
ค่ะ
บริษัทบ้านปูเอาที่ดักขยะมาให้เราเนี่ยเราก็มาเก็บตามคูคลองต่างๆเพื่อเพื่อไม่ให้ลงออกแม่น้ำบางปะกง
ค่ะ แล้วชุมชนของเราคนในชุมชนหลังจากที่ดำเนินทำโครงการแล้วคนในชุมชนว่าอย่างไงบ้างคะ
ชุมชนก็ มีความสุขกันนะคะแล้วเราก็จัดกิจกรรมแล้วเอาชุมชนเนี่ยมามีส่วนร่วมนะคะมาช่วยเราเก็บขยะนะคะเวลามีกิจกรรมสำคัญสำคัญสำคัญเราก็จะมาเก็บขยะตรงที่หน้าดัก ขยะของบ้านปูเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เราก็ จากเดิมเนี่ยเยอะตอนนี้ก็ ทางเทศบาลรณรงค์ก็ น้อยลดน้อยลงค่ะ
ค่ะและนี่ค่ะคือมุมมองของท่านนายกเทศมนตรีนะคะตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงค่ะที่ทางบ้านปูได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยนะคะเรื่องของการจัดการขยะทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
ขยะก็ลดน้อยลงด้วยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณท่านนายกค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลาย EGCOGroup เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต ห้าสิบห้า ปีกฟผ.ภารกิจแห่งความยั่งยืน
คุณผู้ชมคะ ไปต่อกันที่อีกข่าวของบ้านปูค่ะ บ้านปูประกาศกลยุทธ์ใหม่ Energy Symphonics มุ่งสู่ Net Zero ปี สองพันห้าสิบ นี้ค่ะ พร้อมเผยผลประกอบการในไตรมาสที่ สาม นี้ ไปติดตามรับชมกันค่ะ
คุณศรีนนท์ ว่องกุศลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนบอกว่า Energy Symphonics สื่อถึงแนวทางผสานพลังงานที่หลากหลาย เพื่อสร้างโซลูชันพลังงานใหม่ที่ยั่งยืน ตอบสนองต่อความต้องการพลังงานของโลกที่เพิ่มสูงขึ้น พร้อมไปกับการดูแลโลก และมีความมุ่งมั่นที่จะแก้โจทย์ความท้าทายด้านพลังงาน และสร้างมาตรฐานใหม่ เพื่อให้มีพลังงานใช้อย่างต่อเนื่อง ในราคาสมเหตุสมผล และมีความยั่งยืน สำหรับในไตรมาสที่ สาม นี้ บ้านปูมีรายได้จากการขายรวม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท กำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี และค่าเสื่อมราคา รวม สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่ ล้านบาท และขาดทุนสุทธิจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ แปดร้อยสามสิบ ล้านบาท จากราคาตลาดของถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวลดลง และการขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงจากอัตราแลกเปลี่ยน จากการแข็งค่าของเงินสกุลบาทต่อเงินสกุลเหรียญสหรัฐ
คุณผู้ชมคะ บ้านปูเชื่อมั่นว่ากลยุทธ์ Energy Symphonics จะสร้างการเติบโตให้กับบริษัท สร้างคุณค่าระยะยาวให้แก่ผู้ถือหุ้น ในขณะที่ยังคงให้ความสำคัญกับการดูแลผู้มีส่วนได้เสียในทุกกลุ่มค่ะ รวมถึงการดูแลโลกใบนี้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ไปต่อกันด้วย EGCO Group ประกาศกลยุทธ์ Triple P มุ่งสร้างรายได้และกำไรอย่างยั่งยืน ชูสมดุลสร้างความเติบโต ควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนองค์กรคาร์บอนต่ำ ไปติดตามรับชมกันค่ะ
บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ EGCO Group ประกาศขับเคลื่อนองค์กรภายใต้กลยุทธ์ Triple P ระยะ สาม ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มุ่งเพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้และกำไร เน้นลงทุนในธุรกิจไฟฟ้า ซึ่งเป็นธุรกิจหลัก และแสวงหาโอกาสลงทุนในธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวเนื่อง ด้วยงบลงทุนปีละ สามหมื่น ล้านบาทพร้อมรุกบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผ่านการพัฒนากระบวนการทำงาน และทรัพยากรบุคคล รองรับการเติบโตระดับสากล ทั้งนี้กลยุทธ์ Triple P มุ่งตอบโจทย์การเติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติ โดยสร้างความสมดุลระหว่างโอกาสทางธุรกิจ ผลการดำเนินงานที่แข็งแรงอย่างต่อเนื่อง และการเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำของ EGCO Group ดอกเตอร์จิราพรสิริคำ กรรมการผู้จัดการใหญ่ EGCO Group บอกว่าในยุคของการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน EGCO Group ได้ทบทวนและปรับกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจระยะ สาม ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ โดยมีเป้าหมายสร้างความแข็งแกร่ง สาม ด้านได้แก่ การเพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้และผลกำไรอย่างยั่งยืน การบรรลุเป้าหมายองค์กรคาร์บอนต่ำ และการปรับเปลี่ยนองค์กรเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต ซึ่งเป้าหมายดังกล่าวนี้จะขับเคลื่อนด้วยกลยุทธ์ Triple P สาม ด้านได้แก่ Profitability and Performance Energizing เพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้และผลกำไรให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งรักษาเสถียรภาพทางการเงิน Power and Energy Related Focus เน้นลงทุนในธุรกิจไฟฟ้า ซึ่งเป็นธุรกิจหลักและรากฐานความแข็งแกร่งของ EGCO Group Portfolio and People Management บริหารจัดการพอร์ตการลงทุน และทรัพยากรบุคคลให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับผลประกอบการในไตรมาสที่ สาม และ เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำกำไรจากการดำเนินงาน สามพันหกร้อยสี่ ล้านบาท และกำไรสุทธิ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท โดยได้รับแรงหนุนจากผลประกอบการของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในต่างประเทศ ในขณะที่ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำไรจากการดำเนินงาน เจ็ดพันสิบสี่ ล้านบาท และกำไรสุทธิ ห้าพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท ซึ่งมีปัจจัยสนับสนุนมาจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในต่างประเทศ และกลุ่มโรงไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกา
คุณผู้ชมคะ นอกจากนี้ EGCO Group ยังสามารถผลักดันโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ให้มีความก้าวหน้าตามเป้าหมายค่ะ โดยเฉพาะยุ่นหลินที่ติดตั้งเสากังหันโมโนพายส์และกังหันลมหรือ ดับเบิลยู ที จี เอส ครบ แปดสิบ ต้นเรียบร้อยแล้วค่ะ และได้จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบแล้วทั้งสิ้น หกสิบแปด ต้น คิดเป็นกำลังผลิต ห้าร้อยสี่สิบสี่ เมกะวัตต์ บริษัทมั่นใจค่ะว่าจะสามารถจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบครบ หกร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ได้ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ไปต่อกันที่ผลประกอบการปตท.ค่ะ ยังคงแข็งแกร่งรุกธุรกิจคาร์บอนต่ำ หนุนเติบโตรับกระแสพลังงานโลก ไปติดตามชมกันค่ะ
ดร.คงกระพัน อินทระแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน หรือ ปตท.เปิดเผยผลประกอบการ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปตท.และบริษัทย่อย มีกำไรสุทธิจำนวน แปดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยสอง ล้านบาท หรือ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยหลักจากผลการดำเนินงานของธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม เพิ่มขึ้นตามปริมาณขายที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากโครงการ จี วัน ทับหกหนึ่ง ที่เพิ่มอัตราการผลิตก๊าซในเดือนมีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำไรจากการขายเงินลงทุนในธุรกิจก๊าซธรรมชาติ และ Life Science รวมทั้งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าผลการดำเนินงานโดยรวมของปตท.และบริษัทย่อยลดลง เช่น ธุรกิจการกลั่นที่มี Market จี อาร์ เอ็ม ที่ปรับลดลง รวมทั้งมีผลขาดทุนสต็อกน้ำมันเพิ่มขึ้น ธุรกิจก๊าซธรรมชาติมีผลการดำเนินงานลดลง โดยหลักจากธุรกิจโรงแยกก๊าซที่มีกำไรขั้นต้นลดลงจากต้นทุนขายที่เพิ่มขึ้น จากผลกระทบของนโยบาย Single Pool ในปีนี้ รวมถึงจากการด้อยค่าสินทรัพย์ธุรกิจปิโตรเคมี ทั้งนี้กำไรที่มาจากผลการดำเนินงานของบริษัทในเครือปตท.คิดเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมาจากผลการดำเนินงานของปตท.คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นกำไรที่มาจากธุรกิจไฮโดรคาร์บอน เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และธุรกิจนอนไฮโดรคาร์บอน หกเปอร์เซ็นต์ โดย เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปตท.และบริษัทในเครือนำเงินส่งรัฐรวม สี่หมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท เพื่อร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยยั่งยืนอย่างสมดุล
คุณผู้ชมคะ ปตท.เน้นย้ำเจตนารมณ์การดำเนินธุรกิจเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนอย่างสมดุลค่ะ มุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Emissions สอดรับทิศทางการเติบโตของธุรกิจพลังงานโลกค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube พลังงานวันนี้ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ